อ้าว มาแล้วซีรีส์7นะครับ 730 IL ปี 05 นะครับ สวยกิ๊บกิ๊บ ลง YouTube ไป คนทักมาเป็นร้อย อันนี้เพิ่งลง ไม่น้อยเห็นไหม อันนี้เพิ่งลง YouTube <laughs> ลง Facebook ไปคนทักมาเป็นร้อยแล้วครับ จะทันไหมเนี่ย ชาว YouTube สวยครับ รถเดิมๆแอร์เย็นเครื่องดีเกียร์ดีหมดเลยนะ ดูดิเนี่ยโห ปี 05 นะเฮียเขาขาย 299 299,000 บาทนะครับ รถเดิมหน้าหลังเดิมไม่น้อย จัดไฟแนนซ์ทริสโก้กรุงศรีได้หมดเนี่ยเห็นเครื่องไหม โอ้โห เป็นไงล่ะ เดิมๆหมดเลยนะ สภาพดีมากนะ โอ้ราคาเร้าใจมากเลย 299 ผมว่าจะจัดไฟแนนซ์ไว้ขี่เองดีไหมเนี่ย <laughs> นะอ้าวใครสนใจก็มาดูกัน สวยนะ สีนี้สวยนะผมว่าเนี่ยเห็นไหม นี่ดูเลยโอ้โหฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ท้ายสวยหมดทุกจุด ฝาท้ายนี่ฝาท้ายดูดเห็นไหมโอ้ย ดูดปิดเองนะครับ สวยกิฟ เดี๋ยวปิดกระโปรงให้ดูเห็นหน้าหล่อๆของรถจึ๊บโอ้โหเป็นไงล่ะ นะ ราคาลงมาไกลมาก299อ้าวอีกคันหนึ่ง X3 ปี 14 นะครับ คันที่แล้วขายสีดำไป 9 ขายไปล้านหนึ่ง บวกแวตด้วย 1,070,000 คันนี้ปี 14 ใหม่กว่าปีหนึ่งนะครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่ด้วยเครื่องทวินนะครับ ปี 14 นะจ๊ะ สวยกิฟรถเดิมบางนะครับไม่น้อย รถเดิมบางหมดนะครับ ขึ้นเครื่อง ดีเซลด้วยนะดีเซล X3 ดีเซลนะสีขาวหน้าหลังเดิมหมดนะครับ เบาะสีน้ำสีเทานะจ๊ะสีครีมนะครับ ได้เครื่องดีเซลอ่ะคุ้มเลยนะครับเกียร์ไฟฟ้าด้วยมะสวยกิฟ สีขาวด้วย เฮียเขา ขอขายสัก 960,000นี่วันนี้ประตูหลังไฟฟ้านะครับ 960,000นะจ๊ะสดผ่อนได้หมดเฮียบอก มาได้เลยช่วงนี้ 960,000 ถูกๆสดผ่อนได้หมดเลยนะจ๊ะ ไม่น้อยด้วยไม่130,000เห็นไหม เข้าศูนย์ ตลอด คันสุดท้าย มาอีกแล้ว 300e นะครับ เดิมๆสวยๆสีดำด้วยนะครับ คันที่แล้วอยู่2วันนะครับคันนี้ สวยๆเดิมๆขายถูกอ่ะ 130,000อ่ะไปเร็วมากนะครับนี่ดู คันนี้ก็พอใช้ได้ดูดินะ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ไม่มีแล้วนะรถหายากแล้วนะครับคันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วหมดแล้ว นะครับหาไม่ได้แล้ว 130,000 ปี 90 นะครับ 300e ออโต้ นะครับ แหลมๆสีสวยนะครับ หาจะไปหาที่ไหนนะเห็นไหม นะครับ เอกสารพร้อมเลยนะจ๊ะ
update stock Audi ว่ายังไงกัน นะครับ 1,150,000 บาท Q3 ดีเซลนะ ปี 17มาเร็วมาเร็วจัดไฟแนนซ์ได้ ขับ4นาวาร่าขับ4สีเทาเข้มสีน้ำตาลเข้ม มาดูกันได้มาดูกันได้ นะ499ถูกสุดในเว็บ ออโต้นะ คันนี้ก็ยังอยู่ นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางแท่นเครื่องเรียบร้อยวิ่งกริปเลย นะครับ 320,000 บาท นะครับ วิ่ง 70,000 โล นะครับปี 11 วิ่ง 70,000 โลอ่ะสุดยอด มาด้า BT 50ขายดิบขายดี นะครับสีดำออโต้499นะครับ สวย นะครับสีดำออโต้นะปี 18 X1 560,000 ปี 13 Minor Change LCI พวงมาลัยเบา นะครับ สวย มาดูกันได้นะครับ 560,000 ถูกๆเปลี่ยนกันชนหน้ามานิดนึง แต่ถูกมาก มาด้า โคโรล่า 1.3 เกียร์ธรรมดาเฮียบอก 55,000 พอ เอาไหม เฮียบอก ไม่มีที่จอด 55,000 พอเร็วๆด่วนๆนะจ๊ะ เบนซ์คันนี้ก็ <laughs> 650,000 600,000ก็ขายแล้ว <laughs> นะครับ คันนี้ ยังไม่มีของแต่จะหามาขายนะ มาดูกันได้ 700,000 กว่าบาท เดี๋ยวมีแล้วจะบอก อ้าว อัปเดตสต็อก ช่วงนี้ก็มีรถเข้าออก หลายคันกันนะ ไปดูรถ กันดีกว่า นะครับ ไททันพลัสสีดำ 549 ยังอยู่ ออโต้ นาวาร่า คาลิเบอร์ สีขาวเข้าใหม่ นะจ๊ะ 519 นะครับ 520,000 อ่ะนะคาลิเบอร์ออโต้นะครับ สวย นะ ไททัน ขับ 4 คันนี้ไททันขับ 4 ออโต้เหมือนกัน 639 นะครับ คันนี้เป็น อะไรนะ V-Cross 3,000 ออโต้ มี 18 หน้าสเตลนะ อันนี้ 800,000 นะครับ ไททัน Plus สวย สีดำสวย เห็นไหมสวยไหม อันนี้ก็ Mazda BT-50 Pro Thunder เกียร์ธรรมดานะ 49 490,000 นะครับ สวยเลย เหลือคันสุดท้าย นะครับ โปรตอน เอ็กโซล่า 28 208,000 Highlander 4 ประตูออโต้ 650,000 นะครับ สีขาวด้วยสวย ไททัน Plus สีเทาดำเทาดำ แม็กสวย นะครับ คันนี้ 650,000 บาท นะครับ โปรตอน เอ็กโซล่า เอ้ย พีเว่นะครับ 1,600 นะครับ ออโต้ ปี 14เนี่ย 180,000 ราคาจิบจิบ เบาๆ Fortuner ปี 17 นะครับ 2.8 ขับ 4 2.8 ออโต้เลยนะ 2.8 ออโต้ออโต้ นะครับ 990,000 นะวันนี้ อันติส 199,000คันนี้นะครับ 9ยังไม่ได้เก็บงานนะ เดี๋ยวเราเก็บงานกัน ไปขัดสีกัน CLS 2,200,000 นาวาร่าขับ 4 สีขาว 599 ออโต้นะครับ มีแต่ออโต้ นะครับ เทียน่ายังอยู่ 799 ขับ 4 ออโต้ ไททันปี 2020 นะครับ ยังอยู่ CLS หล่อไหม2.2 ล้านดีเซลนะคันนี้ท็อปสุด AMG นะครับล้อ AMG นะครับล้อ AMG อะไรนะ ซันรูฟ ครบเลย ท็อปสุดหายากมีคันเดียวในเว็บมั้ยเนี่ย สวยๆแบบเนี้ย C300 BlueTEC AMG ท็อปสุดนะครับเบาะแดง หลังคาแก้ว 1.35 ล้านนะจ๊ะ E300 BlueTEC AMG ท็อปสุดเหมือนกัน 119 นะครับ ถูกๆ เบนซ์เฮียก็เข้าใหม่เฮียจอดอยู่นานแล้ว สนใจมาดูได้ คันนี้เข้าใหม่ แอตลีสีขาว นะจ๊ะ แต่เป็นขับ2นะ สติกเกอร์หล่อขับ4 เขาเป็นขับ2นะคันนี้ออโต้นะ สวย นะครับ สวยเดิมๆเลย สีดำไปแล้ว สีขาวมาจอดขาย นะครับ สวยเหมือนกันนี่18นะครับ มาดูกันได้ 599นี่เท่าเดิมนะจ๊ะ XV สีดำไปแล้ว เหลือสีเทาดำกับสีขาวนะจ๊ะ มาดูกันได้ นะครับ สวยกิฟ นะครับ 580,000 Highlander B15 2.5 นะจ๊ะ ออโต้ 509,000 มาดูกันได้ เอาต่อเบนซ์ยังอยู่เบนซ์199ยังอยู่ โอ้โห หล่อๆอย่างนี้ แกนเวียยังอยู่ ดีแม็กออโต้นะคันนี้ เฮ้ย เกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดา นะครับ เกียร์ธรรมดา Highlander เกียร์ธรรมดา นั่นจ๊ะ279ป่ะ 2.5 นะ ราคาสุดจะ279 มิวเซเว่น Gold Series 3,000 ออโต้ โอ้โห สวยๆ สีขาว 379 นี่ ยังไม่ได้ถามราคาเฮียเลยนะคันนี้ <laughs> เอ้า เปิดได้ด้วยเว้ย ดูดิ โอ้ย หล่อไหมล่ะ หล่อไหมล่ะ ยังไม่ถามราคาเฮียเลย 430นะ430แต่อยู่หลักแสนนะครับ ไม่ถึงหลักล้าน เต็นท์อื่นเป็นหลักล้านนะเนี่ยคันนี้900,000 ล้านนึงอะ วีโต้มี2คัน08 08 กับ 110 นะครับ 399 กับ 499 นะครับ สวยเห็นไหม ประตูไฟฟ้า แจ๊สส้ม แจ๊สส้ม เอาเฮ้ยหมาใครวะเนี่ย เฮ้ยหมาใครมา แจ๊สส้ม แจ๊สส้ม อันนี้279นะครับ สวยสีส้ม นี่วีโต้ วีโต้ วีโต้ คันนี้399นะ อีกคันหนึ่ง499 ปี10 อันนี้ปี08 สวย โฟกตู้299นะครับ ปี05แต่ไฟแนนซ์ได้นะครับ อันนี้เป็น C200 อีกคันแล้วนะ คันใหม่ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้ 520,000 คันนี้จะสวยกว่าคันนั้นนะ ก็เลยราคาสูงนิดนึง นะครับ สวยนิดนึง คอมเพรสเซอร์ ไม่ให้ทะเบียนนะ ไม่รวมทะเบียน E 280 199 เดี๋ยวจะไปเอาสีดำมาด้วยเนี่ย สนใจทักมาได้นะ D-Max ปี11นะเนี่ย แคปออโต้ 3,000 นะครับ 330,000 สเปซแวกอนสวยสีดำ คราว 80,000 70,000 ก็ขายเอามา 70,000 ก็ขาย สเปซแวกอน สเปซแวกอน นะครับ 259 ปี0506 เนี่ย 259 สีดำด้วยนะ ได้สีได้สี แม็กได้แม็กได้สีได้แม็กดูดิแม็กสวยไหม ฟีด ฟีด ฟีดสีดำ สนใจ add ไลน์มา นิสสันอะไรวะเนี่ย ขาวด้วย อาเมล่าสีขาว เป็นตัวแรกก่อนไทม์เชนอันนี้อยู่ประมาณ199อ่ะไม่เกิน199ประมาณเนี้ย นะครับ200,000หน่อยๆอะไรเงี้ยนะ รุ่นนี้ขายไม่แพงแล้วนะครับ200,000บวกลบ นะครับ อ้าวเฮ้ยมีสีดำด้วยเว้ย <laughs> สองสีเลยคันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย215น่าจะพอกันแหละนะครับราคาก็จะพอๆกันสีขาวสีดำ นะสีขาวสีดำมีทั้งคู่เลย มาด้า2นี่200,000กว่าป่ะ218สวยนะสี เทาดำนะสวยเลย ได้ล้อได้แม็กด้วยล้อแม็กสวยเห็นไหม ออโต้นะคันนี้218ไม่แพง218ไม่แพงนะ Fortuner ยังอยู่ Fortuner 479ยังอยู่สวยเลย นี่อะไรเนี่ย Chevrolet BM ก็ยังมีนะครับเส้นนี้อุ้ยสวยว่ะรถบ้านนี้สวยสวยดีอะ สวยไหม มีซีรีส์5เนี่ย ไปต่อ แถวนี้มีอะไรน่าชม แคมรี่ อเมร่าป่ะ XV สีเทา นะครับอันนี้ปี13ปี12 12ขายอยู่เท่าไหร่นะ4เท่าไหร่ดูป้ายก่อน459สวยเหมือนกันนะ ดูดิสวยนะ นะครับ459อันนี้เป็นตัวก่อนมันได้เชนนะ ของผมเป็นมันได้เชนแล้วเป็นไฟหลังสีขาวอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ58นะครับอันนี้47 459ไม่แพง ขับดีด้วยพวกเนี้ยขับดีมาก อันนี้อะไรนะ จำชื่อจำรุ่นไม่ได้อีกแล้วเบลอจัดซินเซลฟี่นะครับ อันนี้เขาเขียวขายอยู่ 309,000 ขายถูกมาก สีดำด้วยนะ 1.8 ป่ะ เดี๋ยวถอยหลังหน่อย 1.8 ด้วย 309,000 ถูกมาก อะไรวะเนี่ย459อะไรนะเอาผาด459 3,000ไฮบริด แม็กสวยได้ไหม HRV HRV สีขาว โอ้ยนี่มันรุ่นใหม่นี่หว่าปี19ด้วย เฮ้ยทะเบียนสวยด้วย2021อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูราคาดิ689ปี19จริงด้วย สวยกิฟเลย นะครับสวยกิฟเลย Civic คันนี้เท่าไหร่ Civic 439 Civic ปีประมาณ1213นะ อ้าวนี่ Civic ตัวใหม่ ตัวนั้นขายไปแล้วนะตัวนี้สีดำป่ะ ตัวเทาดำขายไปแล้วนะ759ปี16สีดำด้วย สวยเลย เบนซ์คูเป้เราก็ยังอยู่ เบนซ์คูเป้เราก็ยังอยู่ BM X3 สีทองเหมือนสีทองแล้วนะ อันนี้พี่เขาขายเท่าไหร่นะล้าน กว่าบาท แล้วก็มีอันนี้ด้วยCRV พี่เขาขายเท่าไหร่ดูก่อน พี่เขาขายเท่าไหร่วะ339อุ้ยถูกอะขายถูกอะ ดูดิสวยด้วยนะสีเทา หลังๆมีอะไรบ้างเนี่ยมาด้า2มาด้า2เดี๋ยวดูราคาก่อนดิ มาด้า2ละ199อ่ะอู้ราคาเร้าใจอ่ะสวยด้วยดูดิ มันปีใหม่อ่ะปีเท่าไหร่นะ11สีขาว นี่ BM C 5 129 C 5นะครับเครื่องเดิมนะ สีแดงมันทำตอน มันอันนี้ตอนแรกเป็นแดงเข้มนะแล้วเขาใส่สีแดงมา สวยด้วยเห็นไหม สวยเลย อ้าวอันนี้เป็นเต็นท์ใหม่ของเรา นะครับ มีนายทุน ใหม่ นะครับ100 กว่าล้าน ก็เลยเปิดเต็นท์ใหม่เลย <laughs> เชื่อป่ะ <laughs> นะครับแต่เต็นท์ใหม่แหละอันนี้เต็นท์ใหม่เพิ่งทำเลย นะครับยัง ไม่ค่อยสวยกำลังทำพื้นอยู่ จุกแดง 310,000ไปจบ อันนี้ก็เป็นรถตู้ วีโต้ปี10นะจ๊ะ แต่มันจด16นะอันเนี้ย <laughs> 10.16 อันนี้499คันนี้660,000นะครับ ปี14 ฮุนได H1 E-Light นะครับ สวยไหม รถตู้เราเยอะๆนี่ก็ อะไรนะ Peugeot Expert ปี17 2ทะเบียนสวยด้วย2003นะครับคันนี้ขายอยู่599นะครับ599ถูกๆไมล์น้อยที่สุด ในเว็บละ คันอื่นไมล์แสนกว่าหมดอะคันนี้ไมล์น้อย 70,000 นะ 7-8 หมื่น นะครับ มาเยอะแล้วซ่อมแพง ซื้อมาน้อยๆไปขับดีกว่า ต่อนี่เป็นเต็นท์เดิม <laughs> ยังอยู่เหมือนกัน เบนซ์75 750,000 350เบนซิน AMG เป็นตัวรองด้วยนะรู้สึก ดูดิ เป็นตัวรองด้วย นะครับประตูโคตรยาวอ่ะ วีออส แคมรี่ 310,000ไงคันนี้ปี 11นะครับ เบนซ์ยังอยู่อันนี้เบนซ์13 ล้านเอ้ย 139,000นะคันนี้ ให้ทะเบียนด้วย นะครับ ฮุนไดขายเท่าไหร่ไม่รู้ เพื่อนเฮียมาฝากขาย 300,000 กว่านะครับแบบ359ประมาณเนี้ย359หายากด้วยมีคันเดียวในเว็บนะ S280 คันนี้เพื่อนเทียมมาฝากขายเหมือนกัน นะครับ479ประมาณเนี้ย479นะครับเป็นตัว05นะครับฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ service มาแสนกว่าบาท นะครับ ขายถูก ขายแค่479เท่านั้นนะครับมาดูกันได้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย นะจ๊ะ อันนี้ก็รถเฮียเหมือนกัน แสนเดียวแสนเดียว S Class S Class S280 199นะคันนี้ ประตูดูดใช้ได้หมดนะครับสวยรถสวย แม็กเมิกสวยเห็นไหม Vios 240,000ปี13 Minor Change ตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ออโต้สีเทาสวยเป็นตัว E ด้วยนะ แม็กเดิม นะครับสวยเลยมาดูกันได้ เอา อีกหนึ่งคันโอ้โหลืมไปได้ยังไงเนี่ย ฮะลืมไปได้ยังไง Mazda Fighter ปี05นะจ๊ะ 129,000เท่านั้นถูก มาดูกันได้สวยพร้อมใช้เครื่องดีมากสตาร์ทติดชึ่งเลย